ลังสาอัทลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหสัพเพหิยาติภิสาอัทลัทธาสุขิตาวิโรโรคาสุขิตาโหหิสหสัพเพหิยาติภิสาอัทลัทธาสุขิตาวิรุณ พุทธศาสเนอโรคาสุขิตาชยสิทธิทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยสวาสตวัตสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต เทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ชยันโตโพธิยาโมเตสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย โหหิชยาม กะไลอปราชิตปันลังเกสีเสปะทวิโภ
อภิเสเกสัพพพุทธานังอา ปะโตปะโมทติสุนาคตังสุมัง สุปปาตังสุหุทิตังสุขโนสุโมหุตโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรม ปทาขินังปทาขินังมโนกรรมปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานลพันตันเท ปทาขิเนสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพะโส
ทุกคนลาพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ในนามเจ้าภาพก็ขอกราบขอบพระคุณ พระคุณเจ้าทุกรูป ที่ได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญให้ แก่ทางเจ้าภาพ และก็ขอขอบ พระคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับ
สุขกายสำบายใจจั่งใดก็ขอ
มาฮอด ผมมาศึกษา
ราบรื่น
ตอนนี้มีคนเขา
งานความปลอดภัย อายุมั่นขวัญยืน
พอไปหาผมขอเอาที่คน
เขาชนดากแมวบ่คือ
โอเค
บ่
พอมาฮอดแล้วก็พากันเลย บ่ขึ้นเลย แดง กันเลย
พ่อมาฮอดก่อนนี่แหละผมมาแต่ขอนแก่นเห็นรถพ่อจอดพอดี
ผม
คือบ่ อ๋อวาง
คุ้มบ่เนี่ย
ไป
แม่น
ไปโรงพยาบาล
สาม
แกนอนหลับ แกนอนหลับ
บ่ บ่หลับ
คู่กรณีเลย ไม่ได้อย่าง
เครื่องมันดี
พอมัน ค่อยไปได้บ้าง อ๋อ ใกล้
<laughs>